คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคาย แล้วก็คำพูดที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อความมันของวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ let's go เว้ยกูเจอเทพ เทพแห่งดาบ แต่มันอยู่ในเกมปืน
ที่แรงด่า ห้องมาห้องห้องกลางมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเต็มตีนเลยอะตีนตีนดูเลยอะ
ไอ้เหี้ยห้องท่อมา เพื่อนดักหลังให้อยู่ แตก
อุ้ยอุ้ยเอามาแล้วเอามาแล้ว
เฮ้ยตายไปดิเฮ้ย ของจริงวะ
เรียบ
เฮ้ย เฮ้ยสองศพอะ เฮ้ยสามศพ
เฮ้ยเก่งมาก
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยแพ้แน่นอน มามาเดี๋ยวเปิดแฮกแล้ว
อุ้ย
โหแตกไปดิห้องน้ำ
เดี๋ยวหมุนหลบอย่างมีสเต็ป
โอ้โหจังหวะนี้เออร์ตี้เราอีกหนึ่งตัวยังไงอีกหนึ่งตัวยังไงอีกหนึ่งตัวยังไงยังไงยังโอ้เลยหาจริงยังไงโอ้โหเก็บไปได้นะสองตัว
เฮ้ย นี่เป็นไงไม่ต้องคิวอะตอนนี้ อาทิตย์อย่างเดียว
ก็ว่าเป็นกับเซิร์ฟแน่เลย พวกมึงแหลกเหมือนกูเปล่าเพชร
ไม่ไม่
ฟัง
ไม่ไม่รู้ไม่แน่ไม่แหลกหมด
ทำไมกูแบบ กระตุกกระตุกเป็นช่วงเป็นช่วงวะ
ห้องกลางก็บอก
ทำไมนายพูดอย่างงี้วะ
เออแม่งแรงจริงคือแบบไม่ควรจะพูดออกมาจากปากของนายอะคือแบบมันมันเกินไปบางทีอะคือแบบ
เออรู้ว่ามันเสียมารยาทเออ เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่นะครับ
อืม
แปดแปดแปด
ไฟดึกลูก
แปด ไฟดัก สวยอยู่นั้น
ที่มันลุยไฟมาเลยไอสัตว์เอ้ยตกใจ เอ้ยออฟออฟซ้าย ประกาศยิงออฟไปออกไป สวย
ตายยังตายยัง
เฮ้ยประกาศหนึ่งคิวแล้วสตังค์ศูนย์คิวนะฮะ
โอ้ยใส่แอคทิส
เฮ้ยพอดพอดพอดแป๊บ
เฮ้ยปืนโคตรเท่
กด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 หน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนเน็ตแป๊บไม่ไหวแล้ว
เปิดแฮกแล้วเปิดแฮกแล้วไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่า
ไม่ดีเลยอะไรนะ
เพชรเพชรพิมพ์แม็กออนที่เพชร แฟดอ่อน
แอดโอน
What the fuck DiamondPlay กูอยากรู้ว่าแฟลชของจริงมันสว่างไหมวะ
มันก็ต้อง
สวย
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบน
อุ้ย
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
ติดติด
Connector. Purple on your left.
ซ้าย ขวาขวา
เอ้ยมาวะเจ็ดชาย
เฮียโลกมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
วางหลอกนี้ไปวางหลอกไปทีดิ
อยู่ข้างล่างปะ เนี่ยข้างล่างเนี่ย มาแล้ว
เฮ้ยแปด
อ้า
กูบอกให้วางหลอกมึงวางจริงน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
หลอกแล้วหลอกนานไปหน่อย
เออ
<laughs> เคยเล่าไปยังว่าเอิร์ธไปเคยไปแข่งเลยแข่งแบบแข่งทีมใหญ่เลย
เออ
เออ
มา
<laughs>
โม้ไอ้เจนี่โม้
งั้นเราจะต้องชนะแล้วดิ
เฮ้ย
เอ้ยพูดจริงนะพูดจริง เอิร์ธเอิร์ธไปแข่งได้ที่สิบห้าเก่งมากเลยเว้ย
เออ
มีกี่ทีม
สิบหกทีมแต่ว่าอีกทีมหนึ่งไม่ได้มาแข่ง
สิบหก ฮะ
ทีมไม่มา
แต่ฟาก
<laughs> ใครเหยียบกูเอาได้ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว โหรุ่นพี่รุ่นพี่เหยียบหัวผมทำไม
ประกาศประกาศ
อะไร
เออ
โอ้รุ่นพี่ รุ่นพี่ต้องให้ผมโชว์ใช่ไหม
ปืนมันโกง
โกงบ้า
อ้าวเอ้ยดูว่าอยู่ขวา
เอาดิเอาดิเออนั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรคุณรู้เลยชะตากรรมต่อไปคืออะไร
เพชรโยนออฟให้กูเลยเพื่อนมึงไม่ได้ใช้แล้วแหละ
เมื่อกี้น่าจะมีสักหัวสักสองสามเมตรแต่เมื่อกี้ นี่ไงเขากลับมาแล้วบอกแล้วเขาจะกลับมา <laughs> มองอะไร <laughs> มองคนที่มีตังค์ <laughs>
นึกว่าโยนอะไรให้ รอรับเลยเอาเว้ย
ได้ใจเอาออกมาเดี๋ยววะ
ไง
กูว่าละ <laughs> กูว่า เฮ้ย โอ้พี่ของจริงอะ
อุ้ย โอ้โห ยิงสับเป็นปีบีเลยมา
<laughs>
แคนแทนด้วย
เปิดก่อนแพ้แพ้
No
เอออยู่เอออยู่ เอออยู่ เอออยู่ เอออยู่
เฮ้ยเร็ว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 
ในบอมในบอม
ไม่ทัน
เฮ้ยเซี่ยววิว่ะ
เฮ้ย ระดับ pro player อยู่แล้ว กู pro player สี่
ไม่ทัน
สามสอง ว้าว เนี่ยคนไทยไม่ยอมซื้อคิด ดูดิ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิสวิชสวิช
ไอตอนทำอะไรอ่ะ ลบแปดเจ็ด
กูจะแก้แค้น
ลบแปดเจ็ดมาแล้ว
เอามา
ซีเรียส
มาดิ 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 มาดิ
อ้าวเฮียตกใจเพื่อน ใครเอาปืนบ้างครับ
ตังเอาเอ็กเอ็มโฟ
อ๋อ เอ เค ไม่มีครับ
สวย thank you
ให้อีกให้อีกให้อีก
เฮ้ย
ไปให้คนกากอย่างนี้ทำไมวะไร้ประโยชน์ ปรับประโยชน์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 
โอ้พี่ ผมสู้พี่ไม่ได้หรอก พี่เล่นมาห้าปีแล้วเมื่อไรจะออก
ลงเข้าเดี๋ยวเขาเลย
เออห้าปีทำได้แค่เนี้ยเมื่อไรจะออกวะถามจริง
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า นี่มันยิงกูเหรอ
โอ้โหเกต โอ้โหยิงไม่โดนสักตัวปรับประโยชน์ปรับประโยชน์ปรับประโยชน์
เก้าสิบสอง
เฮ้ยคะไอ้ตัง
ก็
เฮ้ย ตัวนี้เจ็บ ตัวนี้เจ็บมาก นัดเดียว นัดเดียว
นัดเดียวฝั่งกันนัดเดียวเหมือนกัน
<laughs>
เอาเลยตามมาตามมา
เฮ้ยปืนโกงไอ้เหี้ย
เลย go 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 go
หมดแล้วหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
โอ้ นี่ว่าศัตรูมาแล้ว ประเด็นนี่แผนแผนใหม่แผนเราแล้ว
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทง
combo combo
เดี๋ยวเพิ่งชนะ
ตามหลักการ MOBA จะมีคนแทงคนหนึ่ง
เออเปิด
ใช่ใช่
เฮ้ยรีบชนะแล้วเราจะรีบไปเก็บของแล้ว
ดูเลย
มาย้ายบ้าน
นี่อ่ะเทรดหนึ่ง คุ้มจัด
กูเลยกูเลยกูเลยเชื่อกูกูเลยกูเลยซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายหันซ้าย
ในบอม
ซ้ายเออนั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ไม่เห็นบอมไม่เห็นบอม
ยิง
ซ้าย
เปิด Discord เลย
ไม่เดี๋ยวเกมมันไวเกิน เก็บห้าไปเลย
อุ้ย
เจ็บหมดอ่ะน้อง
เอ้ย
เฮ้ย นี่บอทนี่
ซ้ายประกาศซ้าย อยู่ในนั้นแหละเอออยู่บนซ้ายหันไปเจอเลย หลัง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 ไอ้นั่นน่ะมันอยู่หลังไอ้นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
อีกตัวอยู่หลังกล้อง
เฮ้ย
นั่นน่ะหลังแซนแบ็กนั่นแหละเออ
ใช่เหรอ มั่วไอสัตว์
ไหนอะ
มันอยู่ไหนวะ
ไอตัวนั้นมันออกมาแล้วไอ้เหี้ย
ลบสิบหกลบสิบหก
แล้วกูเก็บห้าเลย เก็บห้าหมด
คลาสออคิก
หมดทุกเม็ด
แตกอุ้ย
เฮ้ยต่อให้เขาด้วยเลิกเจ็บพอ นี่เก็บหัวไปแล้ว
ตาย
<laughs>
เออจะแพ้เอาจริงๆ
ยังปั่น
ซื้อออฟได้นะซื้อออฟได้
เราไม่แพ้ <laughs> เสมอ